สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนศรียานุสรณ์จะมานำเสนอโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่อง Helper ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเพ็ญศิริผ่องวัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจิรัชยาชูช่วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธนิกาแพทสัง หลักการและเหตุผลที่มาของปัญหา Helper Car เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยนำทางในโรงพยาบาลรัฐ เนื่องจากในโรงพยาบาลรัฐมีจำนวนคนไข้ปริมาณมาก ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่สามารถดูแลคุณภาพบริการเท่าที่ควร พวกเราจึงคิดประดิษฐ์เครื่องมือ Helper Car นี้ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยให้ได้รับการดูแล มีความสะดวกสบาย สามารถไปติดต่อยังจุดบริการต่างๆอย่างถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น เบอร์ 1 จะพาท่านไปห้องทะเบียนผู้ป่วย เบอร์ 2 จะพาท่านไปห้องตรวจวัดความดัน เบอร์ 3 จะพาท่านไปห้องตรวจคนไข้ และเบอร์ 4 จะพาท่านไปห้องจ่ายยา กระบวนการความคิดทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาระยะห่างจากจุดบังคับโดยเครื่องบังคับมือ 2. เพื่อศึกษาความสามารถในการหยุดของ Helper Car เมื่อพบสิ่งกีดขวาง 3. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการทำงานของชุดคำสั่ง Helper Car สมมติฐาน 1. Helper Car สามารถทำงานห่างจากจุดบังคับได้ 2. Helper Car สามารถหยุดเมื่อพบสิ่งกีดขวางได้ 3. Helper Car สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวแปรที่ศึกษา ตอนที่ 1 ศึกษาระยะห่างจากจุดบังคับ ตัวแปรต้น ระยะห่างของ Helper Car กับจุดควบคุม ตัวแปรตามการทำงานของ Helper Car ตัวแปรควบคุม สถานที่ อุปกรณ์ ชุดคำสั่ง และน้ำหนักที่บรรทุก ตอนที่ 2 ศึกษาความสามารถในการหยุดของ Helper Car ตัวแปรต้น ระยะห่างของสิ่งกีดขวาง ตัวแปรตาม การทำงานของ Helper Car ตัวแปรควบคุม สถานที่ อุปกรณ์ ชุดคำสั่ง และน้ำหนักที่บรรทุก ตอนที่ 3 ศึกษาประสิทธิภาพในการทำงานของ Helper Car ตัวแปรต้น การทำงานตามคำสั่ง ตัวแปรตาม ความถูกต้องในการทำงาน และตัวแปรควบคุม สถานที่ อุปกรณ์ ชุดคำสั่ง และน้ำหนักที่บรรทุก
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ Helper Car มีชั้นวางของ 2 ชั้น ล้อปกติจำนวน 2 ล้อ ล้อหมุน 360 องศา 2 ล้อ น็อต 25 ตัว บานพับประตู 1 บาน ถาดสแตนเลส 2 ใบ บอร์ด ATX 1 บอร์ด แผ่นพลาสวูด 4 แผ่น มอเตอร์กระจกรถยนต์ 2 อัน แบตลิโพ 6.7 โวลต์ 1 ก้อน 82 โวลต์ 2 ก้อน โมดูลควบคุมมอเตอร์ 2 อัน เซ็นเซอร์ตรวจจับเส้น 4 ตัว Warning Light Siren 1 อัน สวิตช์ปุ่มกด 4 อัน จอย Wireless X 1 อัน เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว 1 ตัว ต่อไปคือวิธีการศึกษา ต้องมีการศึกษาหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนในการทำ Helper Car เมื่อเสร็จสิ้นการวางแผน เราจะกำหนดตำแหน่งชั้นวางของ วางบอร์ด และแบตเตอรี่ต่างๆ ในส่วนด้านล่าง และร่างเค้าโครงคร่าวๆ หลังจากนั้นเราจะลงมือประดิษฐ์ Helper Car ตามขั้นตอนที่ได้ออกแบบไว้ โดยดัดแปลงและประกอบชั้นวางของเข้ากับฐาน จากนั้นเชื่อมต่อวงจรที่ฐาน เชื่อมฐานเข้ากับโครงเหล็ก และสุดท้ายอัปโหลดโปรแกรมลงในบอร์ด โดยเปิดโปรแกรม Arduino และอัปโหลดโค้ดคำสั่งที่ได้เขียนไว้ไปยังบอร์ด ATX ผ่านสาย USB
จากการทดลองเพื่อศึกษาระยะห่างจากจุดบังคับ ที่สามารถควบคุมสิ่งประดิษฐ์ได้โดยใช้รีโมทคอนโทรลและลักษณะการเคลื่อนที่ของสิ่งประดิษฐ์เป็นปกติ พบว่าระยะทางจากจุดบังคับที่สามารถควบคุมสิ่งประดิษฐ์ได้ และการทำงานเป็นปกติ จากการทดลองซ้ำ 3 ครั้งมีค่าเฉลี่ยคือ 37.33 เมตร และเวลาเฉลี่ย 1.11 นาที จากการทดลองเพื่อศึกษาความสามารถในการหยุดของ Helper Car เมื่อพบสิ่งกีดขวาง พบว่าความสามารถในการหยุดของ Helper Car เมื่อพบสิ่งกีดขวางที่ระยะห่าง 10 30 50 และ 70 เซนติเมตร เครื่อง Helper Car จะหยุดเคลื่อนที่ แต่เมื่อพบสิ่งกีดขวางที่ระยะห่าง 90 เซนติเมตร เครื่อง Helper Car จะไม่หยุดเคลื่อนที่
และนี่คือการทดลอง Helper Car เมื่อพบสิ่งกีดขวาง
จากการทดลองเพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการทำงานของสิ่งประดิษฐ์ โดยใช้ระบบสวิตช์น้ำหนักบรรทุก 0 กิโลกรัม พบว่าประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์ในการเคลื่อนที่ตามเส้นทาง กรณีเคลื่อนที่โดยระบบสวิตช์ ระบบสวิตช์หมายเลข 1 สิ่งประดิษฐ์สามารถเคลื่อนที่ได้ถูกต้องทุกครั้ง ระบบสวิตช์หมายเลข 2 สิ่งประดิษฐ์สามารถเคลื่อนที่ได้ถูกต้องทุกครั้ง ระบบสวิตช์หมายเลข 3 สิ่งประดิษฐ์สามารถเคลื่อนที่ได้ถูกต้องทุกครั้ง และระบบสวิตช์หมายเลข 4 สิ่งประดิษฐ์สามารถเคลื่อนที่ได้ถูกต้องทุกครั้ง
วันนี้จะมานำเสนอการใช้หุ่นยนต์ Helper Car ในฟังก์ชันปุ่มกดนะคะ ถ้ากดปุ่มเบอร์ที่ 2 จะนำท่านไปห้องวัดความดันชั่งน้ำหนักค่ะ ถ้ากดปุ่มเบอร์ที่ 3 จะนำท่านไปห้องตรวจคนไข้ค่ะ ถ้ากดปุ่มเบอร์ที่ 4 จะนำท่านไปห้องจ่ายยาค่ะ หรือถ้าทุกท่านอยากไปห้องวัดความดันชั่งน้ำหนัก สามารถกดปุ่มเบอร์ที่ 2 ได้เลยค่ะ หรือถ้ายังอยากกลับไปห้องทะเบียนผู้ป่วย สามารถกดเบอร์ที่ 1 ได้เลยค่ะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อภิปรายผลการทดลอง ประสิทธิภาพในการทำงานของสิ่งประดิษฐ์หรือ Helper Car มีระยะห่างจากจุดบังคับ ที่สามารถควบคุมสิ่งประดิษฐ์ได้ และการทำงานของสิ่งประดิษฐ์เป็นปกติ ระยะที่สิ่งประดิษฐ์สามารถรับสัญญาณได้ อยู่ภายใต้สัญญาณ Wireless ระหว่างจอย Wireless X และบอร์ด ATX ที่อยู่ภายในสิ่งประดิษฐ์ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ตามคำสั่ง โดยสามารถหยุดเมื่อพบสิ่งกีดขวางในระยะไม่เกิน 70 เซนติเมตร สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างปกติทุกครั้ง และประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์ในการเคลื่อนที่ตามเส้นทาง กรณีเคลื่อนที่โดยระบบสวิตช์ เมื่อกดสวิตช์หมายเลข 1 4 สิ่งประดิษฐ์จะเคลื่อนที่ตามคำสั่งที่สัมพันธ์กับปุ่มกด สามารถเคลื่อนที่ได้ถูกต้องทุกครั้ง เนื่องจากการทำงานของสิ่งประดิษฐ์เป็นไปตามโค้ดคำสั่งที่ผู้ทดลองบันทึกไว้อย่างถูกต้อง ข้อเสนอแนะ 1. ควรติดกล้องวงจรปิดที่สามารถพูดสื่อสารได้ไว้ที่รถ 2. ควรใช้ในพื้นที่เรียบ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ